บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับ ผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยในมาชิกประจำวันที่ 16 นะครับพฤษภาคม 67 นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะแม่ๆที่มาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอ่ะเซียนเลขในมาชิกแนวทางรัฐบาลไทยในมาชิกนะครับก็ตามกันต่อนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะฝั่งนี้จะเป็นแนวทางของแต่ละเซียนในมาชิกแต่ละอาจารย์ที่ผมนำมาเสนอให้พี่มาชิกได้พิจารณาได้ชมแนวทางกันเนาะซึ่งเป็นงวดนี้ก็เป็นงวดที่3นะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เขาเรียกอะไรนะครับคิดค้นสูตรเองนะครับซื้อเองนักเลงพออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางที่ผมจะมาให้พี่สมาชิกได้พิจารณาได้ชมกันนะครับมาชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปุ๊บๆปังๆจากแต่ละอาจารย์ที่ผมนำมาเสนอให้สมาชิกได้พิจารณากันนะครับผมเนาะนะครับอ่ะมาตามกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอของ น้องช่างนะครับเซียนต่ายในสมาชิกนะครับเนาะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ก็ส่งเข้าประกวดเหมือนกันนะสมาชิกอ่ะก่อนที่จะไปชมแนวทางงวดนี้กันในสมาชิกผมให้พี่สมาชิกได้ชมก่อนนะคร่าวๆก่อนนะครับงวดนี้เป็นงวดที่3เนาะนะครับอันนี้2งวดที่ผ่านมาในสมาชิก2งวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ อันนี้เซียนต่ายนะครับ ให้แยกชุดบนชุดล่างให้เลยนะสำหรับเซียนต่ายในสมาชิกวันที่16เนาะ16ทับ4นะครับเนาะนะครับไม่เข้าในสมาชิกวิ่ง6บนกับ7นะแต่เข้ามา5 5 9 8นะสำหรับในรอบวันที่16นะเพราะช่างต่ายเนี่ยเขาจะวิ่งบนวิ่งล่างให้เลยนะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งเขานั้นแยกบนแยกล่างให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับ6 7ไม่เข้าเนาะแต่เข้ามา5 9 8ในสมาชิกแต่ว่าเขาจับ59อยู่นะครับเนาะแต่เขาจับ59อยู่แต่มันไปอยู่ข้างหน้าในสมาชิกนะครับเนาะ3ตัวไม่ได้จับเนาะนะครับอ่ะนะครับ ไม่เข้าเนาะแต่ว่าวิ่งล่างเนี่ยวิ่ง8กับ5นะ8กับ5เข้ามา7 9เนี่ยสมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่ว่า8ไปอยู่ข้างบนในสมาชิกสลับตำแหน่งกันสลับในรอบวันที่16เนาะนะครับอ่ะในรอบวันที่2นะครับ2พฤษภาที่ผ่านมานะครับประกาศผลบน116นะข้างล่าง17นะครับเนาะอันนี้คือเขาประกาศผลนะผมเขียนเทียบเคียงไว้เนาะนะครับ วิ่งบน5กับ3นะ5กับ3ไม่ลงนะครับสำหรับเพียงแต่ว่า ในชุดเจาะนะครับจับ15ให้ไปไม่ถึง16นะครับประมาณ16แต่5 5กับ3เนาะนะครับ ไม่เข้านะหลุดไปนะสมาชิกนะครับแล้วก็วิ่งล่างนะสมาชิกเลขล่างเนาะให้3กับ1เหมือนกันสำหรับเลขล่างนะครับเลขล่างนี่จะเข้าที่1นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่เด่น3แต่1ลงนะครับวิ่ง1นะ1ลงนะครับสำหรับเซียนต่ายเนาะนะครับนะครับ แต่3ไม่ลงนะครับเพราะว่าเข้ามา17นะครับเด่น1เนาะเข้าที่เด่น1นะสำหรับงวดวันที่2เนาะ เนาะชุดนี้เนาะนะครับเด่น1นะครับดูได้จับ16 17 16 18 17ไม่จับนะสมาชิกนำนะถ้าเขาประกาศ17นะนะครับเนาะโอ้โหน่าเสียดายนะครับแต่ก็มาถูกทางแล้วล่ะนะวิ่งล่าง1นะแต่เข้ามา17นะครับสลับรอบที่ผ่านมานะครับก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเซียนตายเขาบอกนะครับงวดนี้ก็มั่นใจคือเก่านะสำหรับงวดนี้นะครับที่จะตามนี่นะครับเซียนตายบอกเอาไปช่วยล่างมาก่อนนะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนตายเขาบอกว่า เอาชุดล่างไปก่อนนะครับเนาะนะครับคือคาดแล้วนะครับชุดบนเดี๋ยวตามมานะครับเนาะให้ชมพูด ชุดล่างไปก่อนนะครับจะได้นิ่งๆครับผมอย่างนี้นะครับอ่ะนะครับสำหรับงวดนี้ก็ตามกันต่อเรื่องสำหรับในรอบวันที่16นะครับ16 พฤษภาคมในมาชิกสลับน้องช่างน้องเซียนตายในมาชิกนะครับเนาะนะครับส่งเข้าประกวดเหมือนกันนะครับแต่คลิปนี้ขอไปส่งชุดล่างอย่างเดียวไปก่อนนะครับเนาะล่างอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอที่ชอบแค่ไว้เจดไว้ด้วยมาชิกนะเป็นสูตรเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายที่ผมจะมาสรุปให้อีกนะครับสำหรับแนวทางแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เนาะนะครับอ่ะนะครับนี่เลยนะครับสำหรับแนวทางเซียนต่ายนะสมาชิกนะครับในรอบวันที่16นะครับ พฤษภาคม67ในสมาชิกนะครับเด่น2ตัวนะครับให้มาเด่น2ตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับเซียนต่ายนะครับ ให้มาเด่น2ตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับเด่นก็จะมีนะครับวันนี้ให้มา2กับ3นะครับสำหรับเซียนต่ายให้มาเด่น2กับ3จับคู่ให้มานะครับเนาะจับคู่ให้ก็มี2 4 2 5 3 4แล้วก็3 5นะครับเนาะสลับในชุดล่างนะครับอันนี้เลขล่างนะล่างอย่างเดียวนะครับเป็นชุดล่างอย่างเดียวนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ บอกว่านี่เขาส่งล่างมาก่อนนะครับเนาะนะครับนี่ล่างอย่างเดียวนะ ล่างอย่างเดียวนะครับ มี2 3นะครับ2กับ3นะสลับเลขวิ่งนะครับ2 4 2 5 3 4แล้วก็3 5นะครับเนาะสำหรับ งวดนี้เนาะอ่ะแต่เจ๊ต่ายเขาเน้นมาให้ด้วยนะครับพี่สมาชิกนะครับถือว่าชอบมากครับผมนี้นะครับงวดนี้ก็ชอบเหมือนเดิมนะรักเหมือนเดิมสำหรับ ตัวเน้นเขานะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาเน้นให้เลยนะครับเนาะนะครับเน้นตามที่เขา เน้นมานะครับ2กับ3นี่นะครับเขาฟาดที่2นะครับวิ่ง2เลยนะสมาชิกนะวิ่ง2นะเซียนต่ายนะครับสลับล่างนะ ล่างอย่างเดียวเด่น2เด้อ เด่น2นะเด่น2รอง3นะครับเนาะสลับในชุดเจาะเนี่ย นะครับ เขาเน้นมาที่นะมี2 4 2 5เนาะถ้าเด่น2เนี่ยเขา2 4 2 5นะครับก็จะเน้นมา ที่25เลยในมาชิก2552นะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับสำหรับเน้นในรอบนี้นะครับสำหรับ เซียนต่ายนะครับล่างอย่างเดียวนะสมาชิกนะครับที่ชอบแคปไว้จดไว้เด้อนะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์นะครับเนาะนะครับเซียนต่ายบอก มั่นแล้วนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับสรุปแล้วนะครับเนาะ นะครับสำหรับเลขบนเดี๋ยวส่งมาให้อีกนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปเด้อสำหรับเลขบนนะครับสำหรับเซียนต่ายที่ชื่นชอบนะดูดีวันที่16นี้ว่าจะลงไหมสำหรับแนวทางเซียนต่ายนะครับเซียนหนองคายนะครับเอ้านะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับเซียนต่ายไปด้วยกันแล้วกันนะครับที่ส่งแนวทางมาแบ่งปันพี่สมาชิกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยยังสู้ต่อนะยังไม่ท้อนะครับยังไม่มั่นยังไม่ถอยนะเพราะว่านะครับทำ มานานแล้วล่ะนะครับ จับเองซื้อเองนั่นเองพอนั่นแหละในมาชิกสำหรับ แนวทางทุกๆอาจารย์เนาะนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในมาชิกชื่นชอบเซียนต่ายก็อย่าลืมให้กำลังใจนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาผมลงแนวทางจะได้ไม่พลาดแนวทางแต่ละอาจารย์จากผมนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทาง น้องช่างเซียนต่ายในมาชิกต่ายหนองคายนะโชคดีกันทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมีชุดบนอีกสำหรับเซียนต่ายนะครับยังไม่ส่งมาเดี๋ยวจะลงคลิปให้อีกนะครับก็จะมีตามด้วยนะครับเรือ2อาจารย์นะครับเนาะคอยติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมก็จะมาสรุปรวมอาจารย์ให้เนาะขอบคุณทุกการติดตามโชคดีกันทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ